สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านนะคะ วันนี้อลิสจะมาเช็คดวงรายเดือน มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันค่ะ การงานการเงินความรักของคุณจะเป็นไปในทิศทางใดนะคะ เรามาดูกันเลยได้ไพ่ Judgment นะคะ ใบแรกเลยนะ Judgment เนี่ยมันเป็นไพ่เมเจอร์หลักนะคะ เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิดคาดฝัน ในเดือนมีนาคมนี้เนี่ยมีดาวเกตนะคะ มาเล็งลัคนาราศีคุณด้วยนะ ดาวเกตหมายเลขเก้านะคะ สามารถบ่งบอกได้หลายอย่างนะ เช่นนะคะ การมีเซนส์แรงนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ความช่วยเหลือนะ หรือว่าโชคลาภค่ะ อาจจะคุณอาจจะมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำแล้วก็ดีเป็นพิเศษ หรือว่าได้รับการช่วยเหลือจากสิ่งที่มองไม่เห็นได้ ใครอธิษฐานร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ใครเป็นสายมูนะ คุณอาจจะมีสิทธิ์ได้รับพรสมหวังอย่างที่ตั้งใจนะคะ เนี่ยไพ่ Judgment เนี่ย ไพ่ของการอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ขึ้นมาตั้งแต่ใบแรกเลยนะ มันเป็นไพ่ของเรื่องที่ไม่คาดคิดคาดฝันนะ ได้เช่นกันนะคะ เช่นนะ อาจจะมีคนเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวเนี่ย ด้านความรักนะคะ อัศวินถือถ้วยขึ้นมานะ ได้การเจรจาที่ประสบความสำเร็จเนี่ย ควีนถือเหรียญขึ้นมาค่ะ ได้รับการอุปถัมภ์จากลูกค้าหรือว่าจะเป็นคู่ของตัวเองได้เช่นกันนะคะ คุณอาจจะมีการตัดสินใจบางเรื่องใหญ่ๆได้นะ เพราะมีทั้งไพ่ Judgment เนี่ย แล้วก็คิงถือดาบนะคะ เป็นไพ่ของการตัดสินใจขึ้นมาสองใบ แล้วก็เป็นตำแหน่งที่หนึ่งที่สองเนี่ยติดกันเลยนะ เรามาดูกันก่อนนะคะว่าในเดือนมีนาคมนี้เนี่ยมีดาวสำคัญสำคัญเนี่ยอยู่ที่เรือนไหนกันบ้างนะ ดาวสำคัญสำคัญเนี่ยมากระจุกตัวอยู่ในเรือนตนุนะคะ ก็คือเรือนลัคนาราศีมีนเนี่ยถึงสี่ดวง ประมาณกลางเดือนเนี่ยดาวอาทิตย์ค่ะนะ มาทับลัคนาราศีคุณนะคะ ดาวอาทิตย์เนี่ยมันจะส่งผลเช่นความมั่นใจในตนเองนะคะ การตัดสินใจในบางเรื่องเนี่ยคิงถือดาบขึ้นมานะคะ การมีชื่อเสียงการได้รับการยอมรับนะคะ การรู้จักเป็นในวงกว้างนะ การขยายเกี่ยวกับด้านธุรกิจ การเติบโตทางด้านธุรกิจก็ได้ค่ะ หรือว่าคุณกำลังจะได้รับใครบางคนมาช่วยเหลือคุณนะคะ ในเดือนมีนาคมนี้มีดาวหมายเลขสี่นะคะ การเจรจาที่ประสบความสำเร็จนะคะ หมายเลขสี่ดาวพุธเนี่ยนะ มันเป็นดาวแห่งการเจรจาสื่อสารค่ะ แล้วเนี่ยควีนถือเหรียญนะคะ เป็นไพ่ของการเจรจาธุรกิจที่ประสบความสำเร็จเนี่ยขึ้นมาด้วย มีดาวหมายเลขหกนะคะ ดาวศุกร์นะ ได้ตำแหน่งมหาอุดอยู่นะคะตำแหน่งนี้สุขสว่างมีพลังที่สุดของรอบปีเลย ดาวศุกร์เนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับโชคลาภทรัพย์สินเงินทองนะคะ หรือว่าการเจรจาการได้รับการอุปถัมภ์ความเสน่หาความรักนะคะ โดดเด่นเนี่ยมีคิง อัศวินถือถ้วยนะคะขึ้นมาบางคนอาจจะได้พบเจอใครบางคนเข้ามาในช่วงนี้แล้วตำแหน่งมหาอุดเนี่ยปีนี้อยู่ค่อนข้างนานนะคะอยู่จนถึงวันที่สองมิถุนายนเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวมีนคุณจะได้รับอิทธิพลกับดาวนี้นะคะไปเต็มๆเลยเสน่ห์กับผู้คนรอบข้างนะคะการเจรจางานที่ประสบความสำเร็จได้รับโชคลาภได้รับการช่วยเหลือมาแบบไม่คาดคิดคาดฝันเนี่ยแบบไพ่ judgment แล้วดาวเกตเนี่ยส่งเสริมดวงชะตาคุณอีกนะคะดาวเกตเนี่ยหมายถึงว่าการได้รับการอุปถัมภ์จากคนที่มีอายุมากกว่าคุณเดินทางจะใกล้ไกลได้นะคะดาวเนี่ยส่งผลดีมากๆนะคะกับชาวลัคนาราศีมีนนะในช่วงครึ่งปีแรกนี้เลยนะคะไม่ใช่เฉพาะเดือนมีนาคมนะแล้วไพ่เนี่ยมันดีหมดเลยนะคะสี่ใบนี้ขึ้นมามาดูกันต่อนะคะคุณได้ไพ่ The Star อลิสลืมบอกไปอีกเรื่องหนึ่งดาวราหูก็ยังอยู่ในลัคนาราศีคุณอยู่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเดือนมีนาคมจะมีดาวสำคัญสำคัญนะคะดาวหมายเลขหนึ่งดาวอาทิตย์ดาวพุธหมายเลขสี่ดาวหมายเลขหกดาวศุกร์ค่ะแล้วก็ดาวหมายเลขแปดนะคะก็คือดาวราหูนั่นเองนะมาจากเรือนวินาศนะคะชื่อมันอาจจะน่ากลัวนะเนี่ยเราไพ่ The Star นะคะไพ่ใบนี้มีชาวลัคนาราศีกุมนะคะเป็นชาวลัคนาราศีประจำไพ่เวลาดาวหมายเลขแปดเนี่ยมาทับลัคนาราศีนะมันอาจจะมีความพลิกผันเนี่ยค่อนข้างสูงมีโอกาสที่จะได้เกี่ยวข้องกับสิ่งเร้นลับนะคะเทคโนโลยีอย่างเงี้ยนะหรือว่าสิ่งที่ไม่คาดคิดคาดฝันได้เช่นกันนะคะเกี่ยวข้องกับการเดินทางไกลการเดินทางไปต่างประเทศนะงานเบื้องหลังงานออนไลน์ทั้งหมดเลยนะคะเนี่ยไพ่ The Star นะคะไพ่ของชาวกุมคุณอาจจะได้พบเจอความรักที่ทำให้คุณสบายใจมากยิ่งขึ้นหรือว่าคนที่มีแฟนอยู่แล้วเนี่ยนะคะคุณจะมีความสบายใจหรือว่าคุณกำลังจะได้รับของอะไรบางอย่างจากคู่จากแฟนได้นะคะมีควีนถือเหรียญเนี่ยมันขึ้นมาค่ะนะหรือว่าการตัดสินใจบางเรื่องเกี่ยวกับด้านความรักนะไพ่ Judgment ขึ้นมาเนี่ยคือการให้โอกาสเป็นครั้งที่สองได้นะคะในความรักความสัมพันธ์ค่ะมีไพ่เด็กถือเหรียญขึ้นมานะคะคุณกำลังจะได้รับข้อเสนออะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะแบบไม่คาดคิดคาดฝันเนี่ยเพราะมันขึ้นมาใต้ไพ่ Judgment นะคะเกี่ยวข้องกับที่ดินนะคะมีคนมาเสนอเกี่ยวกับที่ดินอสังหาริมทรัพย์นะคะเสนอซื้อเสนอขายแบบเนี้ยนะคะใครกำลังประกาศขายอยู่นะคะหรือว่าประกาศให้คนเช่าอาจจะมีคนติดต่อมาเนี่ยแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันได้เลยนะคะเด็กถือเหรียญขึ้นมาค่ะส่วนใหญ่จะโดดเด่นเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจที่ดินนะคะหรือว่ากำลังจะมีคนมาบอกช่องทางในการทำมาหากินใหม่ๆให้กับคุณมีอัศวินถือเหรียญขึ้นมาด้วยนะคะคุณได้ถือเหรียญเนี่ยนะทั้งควีนถือเหรียญเด็กถือเหรียญอัศวินถือเหรียญขึ้นมาเลยนะคะเกี่ยวกับเรื่องเงินทองโชคลาภนะคะค่อนข้างที่จะโดดเด่นยิ่งคุณเดินทางเยอะเท่าไหร่นะคะชาวมีนแล้วยิ่งดาวราหูเนี่ยมันเป็นดาวเกี่ยวกับการเดินทางด้วยการเจรจาการติดต่อนะคะ อัศวินถือเหรียญขึ้นมาเนี่ยคุณมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จกำลังจะได้ลูกค้ารายใหม่ๆเข้ามาสำหรับคนที่ทำงานเซลล์งานค้าขายอยู่หรือว่ากำลังจะมีใครบางคนเนี่ยเดินทางเข้ามาหาคุณแล้วนำโชคลาภเงินทองเนี่ยมาให้ได้ปกติเวลาดาวศุกร์เนี่ยนะคะซึ่งเป็นมหาอุดเนี่ยทับลัคนาราศีคุณอยู่เนี่ยงานที่ค่อนข้างจะโดดเด่นเลยนะคืองานเกี่ยวข้องกับศิลปะความงามการใช้วาทศิลป์นะคะหรือว่าความสวยงามเนี่ยแฟชั่นน้ำหอมนะหรือว่าที่มีการติดต่อกับคนที่ต่างเพศกันนะนะคะจะได้รับการอุปถัมภ์เป็นพิเศษเป็นงานสอนก็ได้นะคะงานใช้ความรู้งานสอนดาวราหูเนี่ยเกี่ยวข้องกับงานเบื้องหลังงานออนไลน์นะคะได้เช่นกันหรือว่าเกี่ยวข้องกับด้านต่างประเทศแล้วดาวเกตเนี่ยซึ่งเล็งลัคนาราศีคุณอยู่เนี่ยเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติหรือว่าคนที่มีอายุเยอะกว่าคันเนี่ยจะให้การอุปถัมภ์คุณนะคะโอเคเรามาดูต่อนะคุณได้ไพ่หนึ่งเหรียญขึ้นมาไพ่เหรียญขึ้นมาเยอะมากเลยนะคะให้กับชาวลัคนาราศีมีนเรื่องที่โดดเด่นที่สุดในเดือนมีนาคมนี้คือเรื่องเกี่ยวกับการเงินค่ะนะหนึ่งเหรียญคือจุดเริ่มต้นของการเงินที่ดีที่ประสบความสำเร็จเป็นไพ่ของคนดวงเฮงทางด้านการเงินน่ะนะคะจะจับธุรกิจอะไรจะเจรจาอะไรก็ประสบความสำเร็จเป็นไพ่ของลาภลอยได้เช่นกันนะคะได้เงินมาแบบไม่คาดคิดคาดฝันนะคะยกตัวอย่างเช่นเงินจากประกันนะคะเงินจากการเคลมทุกอย่างเงินจากค่าสินไหมทดแทนเงินชนะคดีความนะเงินจากมรดกเงินจากการสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักหรือว่าเงินจากการแบ่งทรัพย์สินสมรสอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะคะหนึ่งเหรียญขึ้นมาค่ะนะมีหนึ่งเหรียญขึ้นมาอัศวินถือเหรียญควีนถือเหรียญเนี่ยมันขึ้นมาติดกันในตำแหน่งนี้เลยนะคะแสดงว่าถ้าใครที่ทำงานธุรกิจส่วนตัวน่ะธุรกิจที่เป็นนายตัวเองนะคะหรือว่าการค้าขายแบบนี้นะคะคุณมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนโตจากตรงนั้นนะคะเงินก้อนโตของแต่ละคนเนี่ยก็ไม่เท่ากันด้วยนะคะเวลาบางคนบอกได้หมื่นนึงอย่างเงี้ยบางคนก็โตแล้วนะแต่บางคนบอกหมื่นนึงนะคะใช้วันเดียวก็หมดนะคะเนี่ยไพ่หนึ่งเหรียญขึ้นมานะคะคือการได้รับเงินก้อนค่ะนะมาดูต่อนะแล้วคุณได้ไพ่สองถ้วยเนี่ยสองถ้วยขึ้นมาใต้อัศวินถือถ้วยเลยนะคะความรักคนมีคู่อยู่แล้วนะคะจริงๆไม่ต้องน่าห่วงอะไรนะคะแต่อาจจะมีข้อต้องเตือนนิดนึงถ้าไม่คุณเองชาวมีนหรือว่าคู่ของตัวเองเนี่ยคุณอาจจะยุ่งซะจนไม่มีเวลาให้กับคู่นะจะด้วยการงานนะคะเพราะมีไพ่เนี่ยอัศวินขึ้นมานะคุณอาจจะต้องต้องมีการบอกกล่าวกันนะคะว่าเดือนนี้ยุ่งซะหน่อยนะอาจจะไม่มีเวลานะอะไรแบบนี้นะคะนะความรักเป็นไปด้วยดีค่ะหรือว่าคนโสดอยู่เนี่ยนะคะไพ่ถึงสองใบนี้แล้ว The Star ขึ้นมาอีกนะคะ The Star เนี่ยเป็นไพ่จุดเริ่มต้นของความรักที่ประสบความสำเร็จได้นะคะสองถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ของการออกเดทกันเข้ามารู้จักเรียนรู้นิสัยกันอัศวินถือถ้วยก็เช่นเดียวกันมาอลิสขออีกใบหนึ่งนะคะมีไพ่สิบดาบขึ้นมานะคะสิบดาบเนี่ยคุณกำลังจะได้จบกับอะไรบางอย่างนะคะจบจากงานที่เก่าเริ่มต้นที่ใหม่ นะคะ จบจากความรู้สึกผิดหวังท้อแท้ในชีวิตนะคะ มีไพ่ของความหวังเนี่ย ไพ่ของ hope นะคะ จบเพื่อมาเจอกับความหวังใหม่ๆ ได้เช่นกันนะคะ จบกับสิ่งที่มันไม่ใช่คุณอึดอัดใจนะคะ ความรักความสัมพันธ์ได้นะ เวลาสิบดาบมันขึ้นมานะคะ จบเพื่อมาพบเจอกับอะไรใหม่ๆค่ะ แล้วมีความสุขด้วยเนี่ย แล้วมีไพ่ judgment นะคะ ขึ้นมาใบแรกเนี่ย energy ใบแรกส่วนใหญ่จะสำคัญที่สุดเสมอเนี่ย ผู้ชายคนนี้มองปลายอุโมงค์นะคะ ที่มีแสงสว่างอยู่เนี่ย สบายใจมากยิ่งขึ้นค่ะ มาเรามาดูกันเลยนะคะ มีไพ่ของ Service ขึ้นมานะคะ Service เนี่ยนะ อาการเจ็บป่วยนะคะ ยังไงชาวลัคนาราศีมีนเนี่ย ดาวราหูก็ยังทับลัคนาราศีคุณอยู่นะคะ ทับลัคนาราศีคุณเนี่ยอาจจะมีผลทำให้เกิดอาการเจ็บป่วยได้นะคะ หรือว่าการเดินทางคุณอาจจะต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุด้วย อาจจะเป็นคนในครอบครัวคุณได้นะคะ ไม่ใช่ตัวคุณเองเนี่ยนะ คุณอาจจะมีเกณฑ์อาจจะต้องให้สูญเสียเงินไปกับครอบครัว พ่อแม่ญาติพี่น้องบุตรหลานบริวารนะคะ ให้หมอให้โรงพยาบาลได้นะ เดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะไพ่ Soulmate ขึ้นมาสองถ้วยขึ้นมานะคะ มีไพ่อัศวินถือถ้วย The Star มีไพ่ Soulmate ขึ้นมา ถ้าคุณได้จบกับความรักมาก่อนหน้านี้นะชาวมีน เพราะมันมีไพ่เนี่ยสิบดาบนะคะ มันคือจบกับอะไรบางอย่างเพื่อเริ่มต้นใหม่เนี่ยไพ่ The Star ขึ้นมาด้วยนะ คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้พบใครเข้ามาแบบเซอร์ไพรส์เนี่ย เวลา judgment มันขึ้นมาถ้าเป็นในด้านความรักนะคะ อะไรที่คุณไม่คิดไม่ฝันว่ามันจะเข้ามาในชีวิตคุณนะบางทีมันก็เข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวนะนะคะ เรื่องใหม่ๆ เรื่องดีๆกำลังจะเข้ามาแทนที่ หรือว่าคนที่คุณไม่ได้คิดไม่ฝันนะสเปคคุณอาจจะไม่ใช่แบบนี้เข้ามาอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ แล้วเข้ามาทำให้คุณสบายใจนะคะ เพราะมีไพ่สองถ้วยแล้วก็ soulmate มันขึ้นมาด้วยค่ะนะอลิสขอใบสุดท้ายให้กับชาวมีนนะ เป็นไพ่ Discovery นะคะ เป็นไพ่ของการค้นพบบางสิ่งบางอย่างนะ มีไพ่อัศวินถือเหรียญขึ้นมา แล้วมีไพ่เด็กถือเหรียญขึ้นมานะคะกำลังจะได้รับโอกาสใหม่ๆ เข้ามาในชีวิตคุณ ด้านการเงินนะจริงๆมันโดดเด่นที่สุดเลยนะนะคะ ให้สำหรับชาวมีนในเดือนมีนาคมนี้เนี่ย คุณอาจจะได้พบเจอโอกาสใหม่ๆในการทำมาหากินหรือว่าเกี่ยวกับตัวเองก็ได้นะคะ ค้นพบความสามารถของตัวเอง รู้แล้วว่าตัวเองอยากจะทำอะไรนะ แล้วมีความสุขในสิ่งที่อยากจะทำด้วย เหมือนเด็กถือเหรียญเนี่ยก็คือความหมายเช็คเช่นเดียวกันกับ Discovery นะคะ โอเค วันนี้จบแล้วค่ะกับชาวลัคนาราศีมีนค่ะ ขอบคุณค่ะ